สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้นะคะจะชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมปังมันหวานญี่ปุ่นค่ะ เป็น quick bread นะคะ วิธีการทำไม่ยุ่งยากค่ะ เราจะใช้แป้งอเนกประสงค์ แค่คนให้เข้ากันแค่นั้นเองค่ะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เรานำมันหวานญี่ปุ่นนะคะ ไปล้างให้เรียบร้อยค่ะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ แล้วก็นำมาปอกเปลือกค่ะ สำหรับมันหวานนะคะ เขาเวลาปอกเปลือกแล้วเนี่ยเขาจะดำค่อนข้างจะง่ายนะคะ เพื่อนๆอาจจะหาน้ำนะคะ ใส่น้ำเกลือนิดหน่อยแล้วก็เอามาแช่เขาก็ได้ค่ะ เพื่อลดความดำเนาะ ค่ะ หลังจากที่เราปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็หั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งกันค่ะ ยิ่งชิ้นบางเขาก็จะยิ่งนึ่งสุกง่ายนะคะ อันนี้เราอาจจะไปล้างน้ำเกลือก่อนก็ได้นะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ เอ๋จะนำน้ำนะคะ ผสมน้ำเกลือ 1 ช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเราจะหั่นส่วนนี้เป็นชิ้นลูกเต๋าเล็กๆนะคะ แล้วก็จะแช่ในน้ำเกลือเอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าไม่อยากให้ดำเนี่ยเพื่อนๆเอา มันไปจุ่มน้ำเกลือก่อนนะคะ มันเขาก็จะไม่ดำเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าเล็กๆค่ะ ค่ะ สำหรับมันหวานอันนี้นะคะ พวกเราจะใช้เป็นสีม่วงก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าไม่มีมันญี่ปุ่นก็สามารถใช้เป็นมันของไทยก็ได้ค่ะ แต่ว่าปรับเปลี่ยนรสชาติเรื่อง ปริมาณน้ำตาลเอานะคะ เพราะว่ามันหวานเนี่ยจะใส่น้ำตาลไม่ได้มากเนาะ เพราะว่าตัวมันของเขาเนี่ยหวานอยู่แล้วนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำมาแช่น้ำเกลือไว้ค่ะ เพราะว่าอันนี้เราจะเอาไว้โรยหน้าขนมปังของเรานะคะ ค่ะ ส่วนที่สไลด์เอาไว้เนี่ยเราก็นำมานึ่งค่ะ ค่ะ เราก็ใช้ผ้าขาวบางรองแบบนี้นะคะ แล้วก็นำลงซึ้งเนาะ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นึ่งจนกว่าเขาจะสุกค่ะ ค่ะ อันนี้เขาก็สุกดีแล้วล่ะค่ะ เราเปิดฝาเช็คดูได้นะคะ ค่ะ ก็ลองจิ้มที่ตัวมันเขาดูค่ะ ถ้าเกิดว่าเขานิ่มดีแล้วก็แสดงว่าเขาสุกแล้วล่ะค่ะ ค่ะ เราก็ตักใส่จานได้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำมันที่นึ่งสุกแล้วมาบดค่ะ เราใช้ 150 กรัมค่ะ เราก็บดให้เขาละเอียดเลยนะคะ แต่ก็ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ให้ยังมี เนื้อสัมผัสของมันอยู่นะคะ ค่ะ ก็บดออกมาประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราเติมนมสดรสจืดลงไป 80 กรัมค่ะ ตามด้วยไข่ไก่เบอร์2นะคะ ตีแบบนี้เนาะ 2 ฟองค่ะ เราจะใช้เบอร์อื่นก็ได้นะคะ ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 80 กรัมค่ะ สูตรนี้จะไม่หวานมากนะคะ แล้วก็เกลือเศษ1/4ช้อนชาค่ะ แล้วก็กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชาค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ สำหรับอัตราส่วนของน้ำตาลนะคะ ถ้าใครชอบหวานก็สามารถเพิ่มได้สักประมาณ 10 หรือว่า 20 กรัม อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ เพราะว่าสูตรนี้เนี่ยไม่ได้ใส่น้ำตาลเยอะนะคะ เพราะว่าเราอยากจะให้ได้รสชาติของมันนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราเติมน้ำมันดอกทานตะวันลงไป 60 กรัมค่ะ จะเป็นน้ำมันคาโนล่า น้ำมันรำข้าวก็ได้ค่ะ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็ตะล่อมคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วเราใส่น้ำมะนาวลงไป 1 ช้อนชาค่ะ อันนี้ประมาณเราได้นะคะ ประมาณซีกหนึ่งเนาะ ค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ หลังจากเข้ากันดีแล้วพักส่วนนี้ไว้สักครู่ค่ะ มาดูในส่วนของของแห้งนะคะ เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ 190 กรัมค่ะ ผสมกับผงฟู 1 ช้อนชา คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราเติมเบกกิ้งโซดาลงไปเศษ1/4ช้อนชาค่ะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ สำหรับขั้นตอนของของแห้งนี่เราอาจจะเตรียมไว้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกก็ได้นะคะ อันนี้ตามความถนัดเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ร่อนของแห้งนะคะ ร่อนแป้งของเราใส่ลงในชามผสมเลยค่ะ เราร่อนเพื่อให้แป้งเขาฟูเบามากขึ้น แล้วก็ร่อนเอาสิ่งสกปรกออกด้วยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราร่อนเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตะล่อมคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เราก็ค่อยๆคนนะคะ อย่าคนเขาแรงเกินไปค่ะ เดี๋ยวตัว quick bread ของเราเขาจะเหนียวเกินไปนะคะ ค่ะ เราก็ใช้พายซิลิโคนช่วยก็ได้ค่ะ เราคนไปเรื่อยๆนะคะ ควักเอาด้านก้นชามขึ้นมาด้วยเนาะ เราก็คนจนกว่าแป้งเขาจะไม่เป็นเม็ดสีขาวๆนะคะ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ ส่วนผสมเขาไม่ได้แฉะจนเกินไป ดังนั้นเนี่ยบางทีมีเศษแป้งติดอยู่ ตามก้นโถนะคะ เราต้องควักเอาก้นโถก้นชามขึ้นมาด้วยนะคะ ค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ อันนี้จะใช้พิมพ์โลฟนะคะ วันนี้ หรือว่าใครมีพิมพ์เค้กปอนก็ใช้เป็นพิมพ์เค้กปอนก็ได้ หรือใครมีถ้วยคัพเค้กก็ใช้ถ้วยคัพเค้กก็ได้ค่ะ ถ้าใส่ถ้วยคัพเค้กเขาก็จะเป็นมัฟฟินเลยค่ะ ค่ะ หลังจากใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็โรยตัวมันหวานที่เราหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าที่เราแช่น้ำเกลือไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เทน้ำเกลือออกให้เรียบร้อยเนาะ ค่ะ แล้วเราก็นำมาโรยหน้าค่ะ แต่งหน้าให้สวยงามนะคะ ค่ะหลังจากที่เราโรยหน้าเสร็จแล้วนะคะเคาะพิมพ์สักหนึ่งครั้งค่ะแล้วนำเข้าเตาอบเราจะอบด้วยอุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียสประมาณ 35 นาทีค่ะวันนี้เอ๋ไม่ได้ถ่ายตอนช่วงที่เอาเข้าอบให้ดูนะคะ ค่ะก็ถ่ายแต่ช่วงที่หลังอบเสร็จแล้วนะคะออกมาก็สีสวยน่าทานแบบนี้เลยค่ะด้านบนก็จะเป็นหน้าแตกแบบนี้นะคะสูตรนี้นะคะตัวขนมของเรานะคะนุ่มมากๆเลยค่ะแล้วก็สามารถทำกินทำขายได้ด้วยเนาะหรือว่า ทำกินกับชากาแฟช่วงเช้าก็ได้หรือทำให้เด็กๆทานก็ได้ค่ะช่วงนี้อยู่บ้านกักตัวนะคะก็เป็นเมนูซึ่งทำได้ง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาฉีกดูเนื้อด้านในกันค่ะ ค่ะอันนี้เนื้อของขนมนะคะเขาก็จะมีความยืดหยุ่นแบบนี้ค่ะแล้วก็นุ่มมากๆค่ะ เนื้อสัมผัสของเขานะคะก็จะมีรสชาติของมันค่ะเพราะว่าเราไม่ได้บดมันละเอียดเกินไปนะคะบดพอหยาบๆนะเวลาที่เรากัดลงไปเนี่ยก็จะมีเรายังรู้สึกว่ามีเนื้อของมันอยู่นะคะแล้วก็ความหวานไม่ได้หวานมากค่ะก็ชูรสชาติของมันเลยล่ะค่ะยิ่งได้มันหวานๆเนี่ยก็จะยิ่งอร่อยเลยค่ะก็ฝากไว้อีกหนึ่งเมนูค่ะเป็น เมนูขนมปังนะคะเป็นลักษณะของ quick bread เนาะถ้าเกิดเราใส่ถ้วยเป็นมัฟฟินเขาก็จะมีลักษณะเป็นมัฟฟินเลยนะคะก็ฝากไว้อีกหนึ่งเมนูนะคะเป็นเมนูซึ่งทำได้ง่ายๆทำกินทำขายได้ด้วยทำกินช่วงเช้ากับชากาแฟนะคะหรือว่าทำให้ลูกๆหลานๆที่อยู่ที่บ้านนะคะลองกินกันดูลองทำกันดูนะคะเป็นเมนูง่ายๆสำหรับคลิปนี้นะคะหากเพื่อนๆชอบฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะหากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ